ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับผมวันนี้อยู่ช่อง Pupa LP8 อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำปืนใหญ่นะครับผมนะ นี่ปืนใหญ่วันนี้ อันดับแรกนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากทำจริงๆอ่ะ มาถึง 30 วิก็มาแล้วโฆษณา เออช่างมันนะครับผมนะมาเล่นกันต่อมา นี่พอบ้า ใช้นี่ นี่นะครับ กด stop ก่อน กดนี้ กดอันนี้ ให้เลื่อนมาเป็นแบบนี้นะครับผมนะ จะเป็นแบบไหนก็ได้ตามใจท่านผู้ชมก่อนเลย และบ้องปืนใหญ่ หรือว่าจะทำตามผมก็ได้แล้วแต่ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เราจะเติมเพื่อความสวยงาม ต่อไปก่อนนี่ กดเฟรมก่อนนะครับผมนะ แทบไม่ได้ฟรีกันเลย อันนี้ผมยังไม่ได้ฟรีก่อน โอเค ทั้งหมดก็ปืนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ วิธีการบรรจุ อันดับแรก คุณก็รู้สินะว่ามีอะไร โอเค ถ้าคุณผู้ชมอยากใส่อะไรเหมือนผมก็ได้นะครับผมนะ ผมจะใส่พับปะที่น่ารัก ไป อันดับสองนะครับ ไปเอาปืนระเบิดมา เนี่ย ปืนระเบิด เอ๊บ อันนี้ออก ลบอันนี้ออกก่อน แล้วก็ขยายนะครับ ขยาย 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 วิธีการทำบ้องโคตรง่าย แล้วสั้นหรือยาวๆก็ได้ ผมจะเอายาวแล้วกัน อ่าฮะ เออ เบื่อ อันดับสองนะครับ จะทำให้มันแตก ไปเสกคนมา เพื่อทดสอบ เอาสักสามคนแล้วกัน เอามายืนใกล้ๆกันจะได้รับระเบิดด้วยกัน ทหารยิงได้ กดปุ่ม ตืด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 ต่อไปก็กดระเบิด C4 แล้วครับ บูม ห้าสี่โอ้ยโดนแรงระเบิดตายกระสุนยังไม่ทันได้โดนเลย โอเคท่านผู้ชมผมลืมไปถ้ามันอยู่ใกล้เกินก็ระเบิดตายกันหมดโดนแรงระเบิดอะระเบิด C4 อะวางเจ้านี่นี่โอเค นี่ต่อไปก็เจ้าเล่มนี่ยังรอการอัปเดตเลยมารับกรรมด้วยกันนะครับผมนะอะไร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 ติงติงถ้ามาดูการระเบิดนะครับผมนะโอ้ยแล้วก็พุ่มแทงเต็มเต็มไข่ระเบิดเริ่มตายนะครับผมนะแถมรับปุ่มเลยเนี่ยไอ้ปุ่มอะไรขอกดแล้วกันนะมันเป็นปุ่มช่วยชีวิตระเบิดนะปูมกลายเป็นกูโคขันแล้วก็นี่หนักสุดเอ้ยแล้วก็บูมแล้วก็บูมบูมบูมนะหัวนี่นะเซแกแกแกนะไงนี่นะเซ mission complete ใช่แล้วไม่เหลือซากทำไมเขาโทรมันเขาใส่แมสเลยไม่เหลือโคตรอนาถอ่ะก็ขอจบแค่นี้ครับสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยดิ้งดิ้งใครกด dislike ขอให้นิ้วหักไป